ครับเลยมายืนเกาะราคาคันนี้อยู่นี่ ซี เจ สามสาม โชจุ่งก็จัดให้นภัสคุณนภัส สวัสดีสวัสดีสวัสดี ทำไมสนามนี้ดูยิ้มแย้มแปลกๆมีอะไรดีมาสนามนี้
ก็อ่าทำเครื่องใหม่จากอาจารย์แดง วีเทค ครับ แล้วก็อ่ามีเกียร์ใหม่ ก็อ่าเมื่อวานผล qualify ก็อยู่อันดับที่หกเนี่ยฮะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าวันนี้มั่นใจครับ
เอาเว้ยเครื่องใหม่เกียร์ใหม่แล้วคนขับใหม่หรือเก่าเนี่ย
คนขับอ่าคนเดิมครับ
มีพัฒนาการอะไรเพิ่มขึ้นไหมมีเปลี่ยนแปลงจุดบอดตัวเองไหมเวลาขับสนามช้างกับรถคันนี้มีเพิ่มเติมอะไรไหมเทคนิคอะไรไหม
อ่า ในมุมของผมคือผมจะชอบขับตามคันที่เร็ว แล้วเราก็จะได้ประโยชน์จากเขาครับ แล้วก็จุดบอดของเราเนี่ย ผมก็ทุกคนจะต้องมีลายของตัวเอง ผมก็พยายามหาลายตัวเองให้ได้ แล้วก็พอเจอแล้วก็มันก็ไปได้ครับ
และนี่ข้างหน้าอีกห้าคันรอบนี้ตามใครดี
เล็งอ่าคชาพันธ์แสนงามครับเบอร์สามสิบหกครับ
เตรียมตัวจัดแถวนะครับ แล้วก็สัญญาณไฟครับห้าดวงที่เราเห็นนะครับดับ
ดับแล้วครับบายโอ้
โอ้โห
เริ่มแข่งแล้ว
โห สามสิบ
ข้างหลังยังไม่พ้นโค้งเลย ไปแล้วครับ
โอ้โห แต่สตาร์ทมานี่สามสิบสามนี่พอดับปุ๊บนี่โดดขวาออกมานี่ขึ้นที่หนึ่งเลยฮะ
นี่ครับ จาก ซี เจ ใช่ไหม
ใช่ครับ
สามสามจากซี
สามสิบสาม
เจ โชจุงนะครับ
อ่าณภัทรจงอาสาเนี่ยครับ
อ่า ผู้นำเปลี่ยนเลยนะครับสำหรับการสตาร์ทในรุ่นนี้โอ้แล้วผู้นำเดิมผมอยู่ไหนเนี่ยโอ้ตกไปอยู่ที่สี่ครับ วอสโซเดอร์นะครับมาในมาสด้าสอง ที่สี่หรือที่ห้าเลยครับเนี่ย อันดับหนึ่งนั้นเป็น อี จี นะครับจาก ซี เจ โชจุงครับ